เป็นทั้งสวนสนุกแล้วก็สวนสัตว์ในที่เดียวกันนะฮะ Chimelong จูไห่ เด็กๆชอบแน่นอนดูครับเขาทำเป็นตู้ที่สามารถให้เข้าไปนั่งด้านในได้ขนาดผู้ใหญ่ยังชอบเลย ผมบอกได้เลยครับว่านี่เป็นหนึ่งในสายการบินที่มีอาหารบนเครื่องเนี่ยที่เราสามารถตั้งตารอคอยได้นะครับนอกจากการบินไทยแล้วก็มาเก๊าแอร์นี่แหละครับเพราะว่าทุกเมนูที่นั่งมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา อร่อยหมดเลย <laughs> เรียกว่าช่วงสายๆนะครับออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครแป๊บเดียวเองนะมาลงที่สนามบินนานาชาติมาเก๊าแล้วก็ข้ามด่านมาตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนสนุก Chimelong หรือว่าฉางหลงนะอยู่ในบริเวณเกาะเขิงฉินในเขตของเมืองจูไห่มาถึงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไปดูโชว์ก่อนแล้วคืนนี้เราจะพักที่นี่รอบนี้เนี่ยขออนุญาตไม่ทำงานเรียกว่าถ่ายรายการเพลินๆเพราะว่าพาครอบครัวมาเที่ยวนะฮะพาลูกมานะมาเปิดหูเปิดตามาใช้ชีวิตนะฮะเมืองนี้เหมาะกับการมากินของอร่อยนะมาพักโรงแรมดีๆแล้วก็มาเที่ยวสวนสนุกยังไงถ้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยเด็กๆฟินแน่นอนเพราะว่าขนาดผู้ใหญ่นะฮะยังฟินเลย ได้ยินว่าบินมาลงมาเก๊ามาเก๊าข้ามฟากมาจูไห่และอยู่ที่เมืองสวนสนุก Chimelong หรือว่าชื่อฝรั่งฝรั่งก็คือ Chimelong ในเหิงฉินหลายคนเนี่ยโอ้โหบอกว่าศัพท์เยอะชื่อเยอะครับนึกภาพไม่ออกว่าประวิตรและครอบครัวเนี่ยอยู่ตรงไหนบนแผนที่โลกนะครับจริงๆแล้วก็คือจากเมืองไทยมานิดเดียวเองนะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ระหว่างมาเก๊าเมืองคาสิโนระดับโลกกับจูไห่เขตเศรษฐกิจพิเศษในมณฑลกวางตุ้งแล้วก็ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามปากอ่าวแม่น้ำไข่มุกกับฮ่องกงถือว่าเป็นโครงการพัฒนาเกาะที่ไฮเทคเหนือชั้นมากๆครับดูคลิปนี้จบนะครับจะเข้าใจเลยว่าจีนเขาให้เอกชนมาสร้างอาณาจักรแห่งความบันเทิงตรงนี้เนี่ยสวนสนุกขนาดมหึมาแบบนี้เนี่ยมันมีความหมายยิ่งใหญ่อย่างไร จริงๆมันเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าไม่มองเรื่องของการต้องผ่านด่านตมจากกรุงเทพมามาเก๊ามาที่ฝั่งจูไห่นะมันก็แบบบินมาแค่ไม่ไกลได้มาตรฐานของที่นี่เนี่ยโอ้โหก็คือน้องๆดิสนีย์เลยแต่ว่าราคาเนี่ยดีกว่ามากนะครับแล้วก็มาตรฐานของห้องพักอย่างที่ตอนนี้โอ้โห ลูกๆมันมากนะอีกสักครู่เราก็จะดูพลุนะแล้วก็จะไปรับประทานอาหารกันคือจะใช้เวลาอยู่ในนี้เนี่ยสักประมาณ สองสาม วันไม่ต้องอะไรมากเพราะว่าคือแค่เด็กๆมาเห็นเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็สบายแค่คอยอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งถ้าเรามาเที่ยวกันจริงๆเนี่ยสามารถจะจัดนะครับทางไกด์ท้องถิ่นเนี่ยให้มาคอยนำทางขึ้นรถลงเรือต่างๆได้นะครับที่นี่ใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกันต่อนะในคลิปนี้แหละว่าเราจะไปไหนกันบ้างหลังจากที่วันนี้จะเข้าพักที่นี่นะครับพรุ่งนี้เช้าผมว่าจะตื่นมาออกกำลังกายด้วยแล้วก็เด็กๆก็จะได้ท่องเที่ยวเพลิดเพลินไปในสวนสนุกแห่งนี้ด้วยใหญ่มากครับผมสุดยอดเลย Chimelong ที่จูไห่ครับ มันเป็นสเกลที่ชาติอื่นๆยากจะทำได้นะครับสวนสนุกขนาดใหญ่ข้างในเนี่ยนอนที่นี่เลยดูโชว์ที่นี่เลยแล้วก็มากินข้าวในนี้ด้วยนะฮะราคานี่ก็ไม่เบานะครับผมอย่างเนี้ยราคาทั่วไปเนี่ยคนละ สองร้อยแปดสิบแปดหยวนนะฮะก็คือพูดง่ายๆครับ ที่อยู่ในนี้นะฮะเขาจะบอกเศรษฐกิจจีนดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่เนี่ยที่นี่คือสำหรับคนที่มีตังค์มีฐานะเท่านั้นนะครับผมโชคดีมากเลยที่ทางที่เนี่ยเขาชวนผมมาเปิดหูเปิดตานะครับผมใครจะตามมาก็ลองดูเดี๋ยวเราไปดูคุณภาพของอาหารข้างในกันนะ คือราคาเลเวลนี้นะครับ all you can eat อันเนี้ยอันนี้หมูแดงมีเป็ดย่างนะฮะ มี everything จิงกะเบลอันนี้เป็นซุปนะฮะ มีเป๋าฮื้อด้วยนะฮะผมเป็นแบบซุปอย่างหรูเลยอ่ะแต่ว่าเป็นสไตล์บุฟเฟ่ครับผม
อิ่มแล้วก็เข้าห้องนอนพักผ่อนให้สบายอุราในโรงแรม Spaceship สุดหรูธีมอวกาศถูกใจวัยจิ๋วอิอิชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วเช้าค่อยมาลุยกันต่อจ้า
อาณาจักรสวนสนุก ห้าแสนล้านบาทนะครับผม ไม่ต้องกลัว ฝนตกแดดออกเพราะว่าเขาสร้างโซนใหม่ เป็น สุดยอดสวนสนุกในร่ม ไปดูข้างในกันครับ เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นด้วยความวุ่นวายนะครับผมต้องเตือนบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองไว้ก่อนเลยว่าคุณจะจับลูกของคุณไม่อยู่เพราะว่ามันจะมีแต่ความตื่นเต้นไปมุมไหนก็ตื่นเต้นไปหมดเลยนะฮะและตอนนี้หลังจากที่กินข้าวเช้าไปเรียบร้อยแล้วฟินๆนะฮะเราก็จะไปกันที่ Chimelong Spaceship เด็กๆนี่ดิ้นไม่หยุดเลยนะครับผมจับยากกว่าปลาดุกอีกไปเที่ยวกันครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น คือภาษาจีนเรียกว่าท่งเตียนภาษาอังกฤษเรียกว่า pain point ปกติมาสวนสนุกเนี่ยมันจะมี pain point อะไรก็คือถ้าเป็นสวนสนุกกลางแจ้งเนี่ยแดดร้อนฝนตกนะฮะที่นี่เนี่ยโอ้โห ใหญ่มากแต่ว่าอยู่ในห้องปรับอากาศหมดเลยครับผมแดดออกก็ไม่กลัวฝนตกก็ไม่หวั่นโอ้โห แหลมเลยถูกใจคนไทยกลัวฝนเหมือนผมเยี่ยม ไป ไม่ได้มาใช้เวลาแบบว่าไม่ดูนาฬิกา ปล่อยไปเรื่อยๆตามหัวใจแบบนี้มานานแล้วนะครับก็เหมาะกับบรรดาอากงอาม่า อาป้าอามา อาอาเจกอาแปะอาโก
ชื่อว่าอะไร
ไม่รู้เลย
ปากกาเบน
ปลากระเบนเหรอพาลูกมานะครับแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยตำแหน่ง ซี อี โอ ผู้จัดการใหญ่เอาไว้ที่บ้าน ใช้ชีวิตครับผมมีเงินแล้วไม่ใช้เท่ากับไม่มีเงินใช้อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ มีเท่าแก่แถวบ้านบอกไว้ครับผม เพราะว่าโมเมนต์ความทรงจำนี่แหละมันมีค่ามากกว่าเงินทอง
หลังจากไปเที่ยวแล้วกลับมาบ้านคราวก่อนนะครับโอ้โหก็มีเพื่อนฝูงแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยทักผมมาเยอะเลยบอกว่าไหนๆประวิทย์นะครับก็ไปเที่ยวมาเองแล้วไทยคำจีนคำพามาหน่อยสิพาพวกเรามาหน่อยเอาแบบสะดวกสะดวกนะครับไม่ต้องวางแผนไม่ต้องคิดเยอะแค่อยากพาลูกๆหลานๆไปเปิดประสบการณ์ฟินๆงั้นเราจัดให้เลยครับตามคำเรียกร้องนะครับกับแพ็กเกจเปิดโลกที่ Chimelong สุขสันต์วันครอบครัวในสวนสนุกระดับโลกแบบ indoor นอนโรงแรมยานอวกาศใหม่เอี่ยมอ่องเพิ่งเปิดเลยครับเที่ยวอควาเรียมขนาดยักษ์ดูโชว์สุดเวอร์วังแถมด้วย city tour แลนด์มาร์คมาเก๊าเพราะว่าเราโดยสารสายการบินแอร์มาเก๊ามาขึ้นลงที่มาเก๊านะครับเคาะวันออกมาแล้วนะครับ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้เหมาจ่ายสำหรับครอบครัว สาม คนรวมตั๋วเครื่องบินแอร์มาเก๊าด้วยส่วนใครที่มี สี่ คน ห้า คน หก คนลูกเยอะนะครับทักมาคุยกันได้เลยที่เบอร์ด้านล่างหรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท ไทย ไชนีส ทอล์ก ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับคณะไม่ใหญ่ครับงานนี้นะครับผมได้คุยกับทาง จี เอ็ม ผู้จัดการทั่วไปของ Chimelong บอกว่าจะส่งทีมงานมาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับคณะของเราโดยเฉพาะเลยครับขึ้นรถลงเรือสบายใจได้ไม่ต้องเบียดใคร
อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่ชื่อว่าเบอร์มิวด้ามันจะเลียนแบบเรือที่มีน้ำหนักสามร้อยตัน ท่องไปในทะเล ไป เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จะรู้จักหรือเปล่านะ เบอร์มิวด้าเนี่ยนะฮะตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าพิศวงมากเวลาแบบเรียนเรื่องของความรู้รอบตัวเขาบอกว่ามันเป็นสามเหลี่ยมอยู่ในทวีปอเมริกา มหาสมุทรอันไกลโพ้นจากเมืองไทยเนี่ยนะฮะเรือกับเครื่องบินอ่ะ มันจะหายไปเลยในบริเวณตรงนั้นน่ะคือคลื่นมันแรงแล้วก็มีพายุอะไรประมาณนี้วันนี้มันก็จะจำลองสถานการณ์นั้นแหละ ไม่กลัว <laughs> ปลอดภัยแน่นอนกลัวเลย ไม่กลัวกรี๊ด
สรุปว่าป่าอ้วก
<laughs> ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกับพวกแบบดิสนีย์ยูนิเวอร์แซลทั่วโลกนะครับ คือคนมันจะเยอะใช่ไหม และข้อดีของการมาพักข้างในเหมือนเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ ก็คือเขาจะให้โอกาสกับแขกที่พักโรงแรมเนี่ยเข้ามาเล่นสวนสนุกพวกนี้ได้ก่อน หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งสำหรับเมืองจีนแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่สำคัญมาก ต่อแถวแป๊บเดียวเองก็เข้ามาเล่นได้แล้วนะครับผม
เนื่องด้วยค่าใช้จ่ายที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะถูกกว่าสวนสนุกแบรนด์อินเตอร์ทั้งหลาย เลยสามารถดึงดูดลูกค้าดีๆ มีวัฒนธรรมจากฮ่องกง มาเก๊า แล้วก็เศรษฐีจากฝั่งแผ่นดินใหญ่เข้ามาได้เยอะเลย ส่วนใครนะครับที่ไม่อยากต่อแถวรอนาน สามารถอัปเกรดตั๋ว Fast Track คนละพันกว่าบาท ก็ถือว่าใช้เงินแก้ปัญหาได้เช่นกันครับ
ถ้ามากับไทยคำจีนคำนะครับก็เหมือนกับมากับญาติพี่น้องตัวเองนะฮะอะไรที่เป็นทีเด็ดเนี่ยเราต้องเข้ามาเล่นก่อนตั้งแต่เช้าซึ่งไม่ต้องกลัวนะฮะทีมงานของไทยคำจีนคำจะพาทุกคนเนี่ยลัดเลาะเพราะว่าคนจีนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย อ้ายเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนะว่ามีอะไรแบบนี้ อ๋อปลาโลมา แจ๋วบ้าล่า
โอ้ยโอ้ยเซเซ
วานมาวาน
โอ้
เห็นไหมสาม
เรือเราล่ะ เรือความแน่เลย
ที่นี่เขาก็จะมีการจำกัดส่วนสูงของเด็กนะครับเข้ามาเพื่อให้วัยเนี่ยพอดีพอดีเนี่ยอย่างเช่นมิลานโอเคไหม ลง เอ้ยลงก่อนนะฮะ ก็จะไม่ร้องไห้ละเพราะว่าเด็กโตแล้วนะครับ
อาณาจักร Chimelong มูลค่าแสนล้านที่เกาะเหิงฉินถือเป็นความสำเร็จหนึ่งของการรับเอาฮ่องกงและมาเก๊ากลับคืนสู่อ้อมกอดมาตุภูมิอย่างสมบูรณ์หลังจากถูกฝรั่งยึดไปเป็นร้อยปีนะครับโดย Chimelong กรุ๊ปบริษัทเอกชนสัญชาติจีนจากกวางโจวผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจสวนสนุกโรงแรมและความบันเทิงครบวงจรได้เข้ามาเปลี่ยนพื้นที่รกร้างบนเกาะด้วยการสร้างโอเชียนคิงดอมอควาเรียมธีมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามด้วย Chimelong สเปซชิพสวนสนุกในร่มระดับไฮเทคที่รอบนี้นะครับทางผมวิทย์ไทยคำจีนคำและครอบครัวก็ได้มาลองเล่นมาสัมผัสด้วยตัวเองเลยสวนสนุกเหล่านี้นะครับไม่เพียงแค่สร้างความบันเทิงแต่กลายเป็นหัวจักรสำคัญที่ผลักดันเศรษฐกิจของเหิงฉินสร้างงานสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตในเหิงฉินที่ในเวลานี้รัฐบาลได้เปิดให้คนมาเก๊าเข้ามาซื้อบ้านผ่อนปรนถึงขนาดยอมให้ใช้สกุลเงินและกฎหมายของมาเก๊าได้หมอทนายจากมาเก๊านะครับมาทำงานได้โดยไม่ต้องสอบใบอนุญาตใหม่แถมยังย้ายมหาวิทยาลัยมาเก๊ามาเปิดวิทยาเขตในเหิงฉินด้วยคือเป็นการค่อยๆผสานชีวิตแบบจีนแผ่นดินใหญ่เข้ากับมาเก๊าด้วยกันแบบเป็นธรรมชาตินี่คือความลึกล้ำของการพัฒนาเกาะเหิงฉินและเบื้องหลังส่วนหนึ่งของ Chimelong ครับ
อันนี้เป็นบริเวณนอกฮอนะครับถนนมันจะยาวๆสุดลูกหูลูกตาเลย นะฮะแล้วก็จะเป็นกึ่งกลางแจ้งถามว่าทำไว้เพราะอะไรเพราะเหตุผลในการออกแบบนะด้านความปลอดภัยนะกรณีมีเหตุเพลิงม่งเพลิงไหม้อะไรอย่างเงี้ยอพยพมาตรงนี้ได้เลยอันนี้คือวางใจได้มาตรฐานสากลแล้วก็ผู้สูงวัยอากงอาม่ามามีวีลแชร์ตรงนี้ก็จะเข็นขึ้นมาอะไรได้สะดวกเลยนะครับพาหลานๆมาได้นี่คือ แน่นอนโครงการโอ้โหเป็นแสนล้านบาทนะฮะเขาคิดไว้รอบคอบดีแล้ว ของเล่นพวกนี้นะครับคือ เขาติดป้ายไว้เลยนะ ฟรีหมดนะครับผม นะฮะ คือไม่คิดเล็กคิดน้อย แต่จริงๆก็คือรวมไปในค่าบริการทั้งหมดแล้วล่ะ ที่เรามาเข้าพักโรงแรมอ่ะคืนนึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะ อันนี้คือเป็นวิธีการทำการค้าแบบจีนรุ่นใหม่ครับผม ตัดความยุ่งยากออกไป โอ้โหมีแบบสวนสัตว์ทุกมุมเลยอ่ะของเขานะครับผมดูดิ ของจริงนะครับเนี่ย
มันเป็นวิสัยทัศน์ของเถ้าแก่ที่นี่นั่นคือคุณซูจื้อกัง อดีตเจ้าของเขียงหมู และร้านอาหารที่ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดชีวิตฝ่าวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนครับ แม้แต่ช่วงของโรคซาร์สและโควิดก่อนหน้านี้นะครับ ถึงขนาดขายเครื่องบินส่วนตัวเพื่อจ่ายเงินเดือนพนักงาน เขาเป็นคนที่รักสัตว์จึงเปิดสวนสัตว์ด้วยตัวเอง แม้ว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลมันเนี่ยจะมหาศาลมากนะครับ แต่ก็เชื่อว่าถ้าทำดีทำถึงเดี๋ยวลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนจนได้ครับ
ข้างบนเป็นสวนสนุกข้างล่างมันจะเป็น theme park นะฮะเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นจอนะผมก็เป็นจอสามมิติครับผม พอแหงนมองขึ้นไปเฮ้ย ของจริงครับพี่น้องครับ ดูดิ ไม่ใช่จอนะไม่ใช่ แอล อี ดี นะ My God มันไม่ใช่แค่ให้เด็กๆมาเล่นเอาสนุกอย่างเดียวอะ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นแบบกึ่งๆพิพิธภัณฑ์ด้วยครับให้มาเรียนรู้ด้วยนะ คือให้เด็กได้รู้เรื่องความรู้รอบตัวแบบ ไม่ยัดเยียด มีห้องทดลองวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆมาสร้างแรงบันดาลใจ นะคือนอกจากจีนเขาจะหารายได้เข้ามาพัฒนาบ้านเมืองของเขาแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นโครงการร่วมกับทางรัฐบาลด้วยคือถ้าเป็นโรงเรียนเด็กๆที่จะมาทัศนศึกษาเนี่ยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะนักท่องเที่ยวภายนอกนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เป็นอีกราคาหนึ่งคือใช้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถ drive สังคมไปได้พร้อมกันครับผม ใครอยากมาดูงานนะครับไทยคำจีนคำพามานะครับเดี๋ยวจะเล่าด้วยตัวเองเลยว่า เขาพัฒนากันยังไงนะครับแต่ต้องมาดูจริงจังแล้วกลับไปพัฒนานะครับ เขามีการอธิบายด้วยนะครับว่า มีที่มาที่ไปอย่างไรสำหรับวาฬมีส่วนประกอบอย่างไรกินอะไรเป็นอาหาร เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจจุดประกายไปด้วย วิ่งได้เกือบเท่ารถไฟฟ้าเลยนะ
อย่างที่สุภาษิตจีนโบราณบอกไว้เลยนะครับว่าเดินทางท่องไปในหมื่นลี้ดีกว่าอ่านหนังสือหมื่นเล่มรอบนี้พาเด็กๆมาเปิดหูเปิดตาด้วยตัวเองรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่พ่อแม่อย่างเราเนี่ยทำงานหามายอมจ่ายออกไปบ้างครับเพื่อแลกกับมุมมองที่กว้างขวางของเด็กวัยนี้มันมีผลต่ออนาคตในวันข้างหน้าคิดซะว่าการมาเที่ยวคือการลงทุนไม่เสียดายเงินเลยจ้า
เที่ยวเหนื่อยแล้วได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วแต่กินธรรมดาธรรมดาไม่ได้ บ่าย มีทั้งอาหารสไตล์จีนแล้วก็อาหารสไตล์ฝรั่งนะครับอันนี้เป็นข้าวผัด นะฮะ หิว กินก่อนละ กินข้าวลูก ด้วยบรรยากาศนะครับผมเนื่องจากลูกค้าหลักเนี่ยเป็นทั้งคนจีนที่มีระดับคนมาเก๊าคนฮ่องกง แล้วก็คนไทยที่จะตามมาในอนาคตนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการบริการไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือเยี่ยมอ่ะคือดูแลดีอ่ะนะฮะอันนี้คือเหมือนอยู่เมืองไทยเลยคือประเทศจีนเนี่ยมันมีหลายที่เนาะ บางคนบอกโอ้ประเทศจีนห้องน้ำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้อัปเดตเป็นเรื่องเมื่อ สามสิบปีก่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับผม อย่างที่เห็นในภาพครับ <laughs> ไปไกลพอสมควรแล้วนะฮะ นับหนึ่งใหม่อีกครั้งครับเราอยู่กันที่สวนสนุก Chimelong ที่จูไห่อันนี้เป็นไห่หยางหวางกัวแปลเป็นไทยว่าอาณาจักรแห่งท้องทะเลและมหาสมุทรครับไป เที่ยวต่อครับผม คิดซะว่าเข้ามาในห้องแอร์เย็นๆพักผ่อนนะครับผม นั่งดู ห้าดี ครับผมโอ้โหเพลินๆครับต้องใส่แว่นด้วยฮะฉากข้างหน้านี่มันจางเจียเจี้ยชัดๆแหม ห้าดี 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 คือเก้าอี้สั่นด้วย อันนี้เรามาโซนที่สองนะครับซึ่งแต่ละโซนผมคิดว่าต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันกว่าจะเล่นครบหรือว่าดูโชว์ครบทุกอย่างเพราะว่ามันใหญ่มากนะฮะถามว่าสำหรับคนไทยมาเนี่ยคุณจะใช้เวลานะสองคืนสามคืนกิจกรรมค่อนข้างจะกว้างขวางสามารถไปหาอะไรอร่อยๆกินที่ฝั่งมาเก๊าหรือว่าฝั่งจูไห่ได้อันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วบินจากเมืองไทยมาเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะก็ถึงมาเก๊าแล้วแอร์มาเก๊านะอย่างที่เราเดินทางกันมาก็ถือว่าเป็นสายการบิน full service ที่อาหารบนเครื่องเนี่ยก็ยอดเยี่ยมบริการเยี่ยมยอดสนามบินมาเก๊าก็สะดวกมากๆนะครับแต่สำหรับคนจีนนะมาน้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องมี สองสาม วันเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามามากสุดเนี่ยเขาอยู่กันเป็นอาทิตย์เลยเพราะว่าคนจีนทางตอนเหนือครับนะฮะประเทศจีนมันใหญ่มากนะฮะคนทางตอนเหนือเนี่ยเขาก็อยากจะมาสัมผัสพื้นที่บริเวณนี้นะฮะได้ยินชื่อเสียงของจูไห่ Chimelong ที่นี่มานานรวมถึงมาที่นี่เนี่ยยังสามารถนั่งรถนะฮะข้ามเชื่อมต่อไปที่ฮ่องกงได้นะครับไปเที่ยวมาเก๊าได้ปัจจุบันเนี่ยมีสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกห้าสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะเชื่อมระหว่างฮ่องกงจูไห่มาเก๊ารวมถึงยังมีสะพานข้ามจากเซินเจิ้นไปจงซานแล้วก็มีสะพานสร้างใหม่จะเชื่อมจากจูไห่ไปเซินเจิ้นด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้เขาเรียกว่า Greater Bay Area หรือว่าเย่กังอ้าวต้าวานชีเป็นโครงการของรัฐบาลที่มุ่งจะพัฒนาบริเวณนี้ให้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับ กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งดูเพนกวิน ฝั่งนี้คือเพนกวินผู้ใหญ่โอ้โหมีอาณาจักรของมันเลยครับมีความสุขมาก ว่ายน้ำว่ายน้ำ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้เป็น เพนกวินเด็ก ประมาณสี่อาทิตย์ ลงน้ำไม่ได้ครับแต่เป็นหวัด แม่ เวลาหมดรักกันแล้วนะครับให้บอกเธอว่าเธอกับฉันนั้นเป็นหมีขั้วโลกกับนกเพนกวิน ก็คือจะไม่มีวันเจอกันอีก <laughs> เพราะว่า นกเพนกวินอยู่ทางขั้วโลกใต้นะครับส่วนขั้วโลกเหนือเป็นบ้านของหมีขาวหมีขั้วโลก อยู่คนละซีกโลกกันครับไม่มีทางได้เจอกันอีก อันนี้เป็นอุโมงค์ครับผมทำให้เรามองเห็นแบบ พาโนรามาเลยทีเดียวครับ ดูฮะ โอ้โห
เป็นอีกหนึ่งทริปแห่งความประทับใจเดินทางไม่ไกลจากเมืองไทย อากาศสบายๆ ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนที่เรารักในสถานที่ที่สะดวก สะอาดปลอดภัย มาตรฐานสากล และยังได้เปิดมุมมองใหม่นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กๆเท่านั้น แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังรู้สึกเลยว่ามาครั้งนี้เนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะจริงๆ ก็ย้ำกันไว้ตรงนี้นะครับว่าไทยคำจีนคำเราเปิดแพ็กเกจเปิดโลกที่ Chimelong สุขสันต์วันครอบครัวในมหาอาณาจักรสวนสนุกและอควาเรียมระดับโลก เดินทาง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้เหมาจ่ายสำหรับครอบครัว สาม คน มากกว่านี้ก็ทักมาคุยกันนะครับ ราคานี้คือรวมค่าใช้จ่ายหมดแล้ว งานนี้นะครับผมได้พูดคุยกับทางมิสเตอร์เกิ่งบอสใหญ่ของ Chimelong ยืนยันว่าพร้อมอำนวยความสะดวกและจะดูแลแขกชาวไทยอย่างเต็มที่ครับ
We are very close. In China to Thailand is very close. I just coming back from Thailand in March, uh, very impressed. And um, most of the Chinese people, they like they, they, they love Thai food. Also the Thailand people, thank you give me a chance to welcome all of you people from the Thailand to visit. This is a fantastic destination, Chimelong, of course, China.